วิธีการพับเหรียญโปรยทานกุหลาบ2สี ตัดริบบิ้นที่ความยาว 45 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้น พับด้านปลายด้านหนึ่งลงมา 10 เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็จับนำมาคล้องกันทำเป็นฐาน4นะคะ ใส่เหรียญ จับริบบิ้นด้านสั้นลงมาทับเหรียญทั้ง4เส้น โดยเราจะไล่ทับกันไปเรื่อยๆจนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่4สอดเก็บตรงช่องว่างของช่องที่1 กลับด้านสอดเก็บปลายด้านสั้นอีก1ครั้ง ทำไปจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ กลับด้านต่อไปทำกลีบดอกชั้นล่างกันค่ะ จับริบบิ้นเส้นด้านบน โค้งลงมาด้านหน้า พลิก แล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ทำไปจนครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ ตัดริบบิ้นเพิ่มเป็นริบบิ้นสีไหนก็ได้นะคะ ความยาว 15 เซนติเมตร โดยเราจะสอดลงด้านล่างของริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นขึ้นมาเป็นคู่นะคะ จับริบบิ้นวางทับกัน เส้นที่1จะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่2 3 4 จะไล่ทับกันไปเรื่อยๆค่ะ รวบริบบิ้นทั้งหมดเสร็จแล้วหมุนประมาณ1รอบค่ะ เริ่มจากเส้นด้านในสีม่วงนะคะ จับริบบิ้นพับลงด้านล่าง เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ดึงให้กระชับ เราจะเว้นริบบิ้นสีขาวไปก่อนนะคะ แล้วจับริบบิ้นเส้นสีม่วง พลิกแล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา หมุนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง4เส้นค่ะ เราก็จะสอดย้อนหลังไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อทำจนครบทั้ง4เส้นแล้ว เรามาเริ่มริบบิ้นสีขาวกันนะคะ ริบบิ้นสีขาวด้านบนม้วนไปด้านหลัง1รอบ 2รอบ สอดลงตรงช่องด้านขวา ดึงให้กระชับ ปลายเขาจะออกเป็นมุมแหลมนะคะ หมุนริบบิ้นไปทางด้านหลัง2รอบ เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงด้านล่างค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เริ่มกลีบใหม่ ริบบิ้นเส้นสีม่วงด้านซ้าย พับมาด้านหน้า จับให้ลอดกลีบด้านล่าง ตวัดริบบิ้นไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องด้านขวานะคะ เราก็จะข้ามกลีบตรงกลางไปกลีบหนึ่งนะคะ เรามาสอดลงตรงช่องว่างของ กลีบที่2ค่ะ บิดริบบิ้นมาทางด้านหน้า จับลอดกลีบด้านล่าง เสร็จแล้วตวัด ริบบิ้นกลับไปทางด้านหลัง สอดลงตรงช่องด้านขวา ทำเหมือนกันไปจนครบทั้ง4กลีบค่ะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นออก และตัดริบบิ้นเส้นสีขาวออกเลยค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ ดอกไม้ก็จะคว่ำอยู่แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นด้านบนหมุนไปด้านหลัง2ครั้ง แล้วสอดเข้าตรงช่องด้านขวา หมุนริบบิ้นไปด้านหลัง2ครั้ง สอดเข้าตรงช่องด้านขวา ทำให้ครบทั้ง4กลีบเลยนะคะ พับเก็บปลายอีก1ครั้ง ตวัดปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ดึงริบบิ้นให้กระชับ จับปลายริบบิ้นเส้นด้านซ้าย ตวัดไปทางด้านหลัง แล้วสอดลงตรงช่องด้านขวา ดึงให้กระชับ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เมื่อทำจนครบทั้ง4เส้นแล้ว ตัดปลายริบบิ้นออกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอจะทำกันได้ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ